ไอ้เด็กเนี่ยเด็กที่มีช้างน้อยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่
เนี่ยช้างน้อยเนี่ยตบมือนี่ตบมือให้เลยช้างน้อยยังได้ไม่มัดผมเลย
แค่ก็ไม่มัดผม
ไม่ไม่มัดเลยลูก
แค่ไม่มัดผมด้วย
หยิบกล้วยจากถาดเลยนะครับทุกคน
มีตังค์นั่นเลย
เก็บกล้วยจากถาดเลย
ตังอย่าเข้าใกล้นะลูกอย่าไปใกล้หรือมั่งนี่หลีกนี่แล้วมาหลีกไหวลูกแล้วออกมานี่เดี๋ยวเขาก็เห็นว่า เอ้ยเป็นเพื่อนกันนี่ช้างใส่เสื้อช้างอ่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้จ้ะไม่กล้าเข้าให้
เอายกมาให้ควานให้เลย
โอเคฉันบอกแล้วมันจะไว้ค่ะทำไมเราจะฟังว่าไม่จะ
เนี่ยถ่ายมุมเนี้ยถ่ายมุมนี้ได้มามาเอากล้องมาเนี่ยถ่ายให้
ช่างไม่เป่าช่างมันโตไม่เป่าไม่เป่ายังกวางว่าสีเขียวแดงว่ากวางอ่ะสีหูมีตาหางยาว
โอ้
เนี่ย
สาธุสาธุ
หนูร้องเพลงช้าง
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
มองกล้อง
เมื่อกี้หนูร้องไปแล้วเนี่ยไม่ได้ฟังหนูเอง
กล้องเลยเนาะ มาเลยมาเลยมาเลยไม่ได้มุมกล้องดูอ้าว
ใช่
พระเอก
ย่าไม่เห็นแล้วไง
มองกล้องทีนึงเดี๋ยวมองกล้องก่อนคนเรามองกล้องก่อนครับหนึ่งสอง
ตาฝาดหรือเปล่าย่าเนี่ย
หนึ่งสองโอ้อยู่กับพระเอกด้วย
ย่าแก่แล้วมันจะมาพูด
มองกล้องอีกทีหนึ่งได้แล้วหนึ่งสอง
เออ
หนึ่งสองหนึ่งสองอ่ายิ้มสวยหนึ่งสองสามเยี่ยม ครับผมครับผม
ออกมานี่อย่าไปใกล้
อ่าได้ได้ได้
สาธุขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับอาจารย์ครับ เป็นอย่างไรบ้างวันนี้
อาจารย์ก็มีความภาคภูมิใจนะคะ
มาแต่เช้าเลย
ที่ได้มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้เข้ามาหาพระภัยกระชัยนะคะด้วยความคาดไม่ถึง
ครับ ได้ยินข่าวว่าอาจารย์มีโชคนะครับวันนี้มามา
โชคโชคโชคดี
โชคดี
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ
มามากล้องมาบันทึกภาพหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาคนละร้อยลูกคนละร้อย
อ่า อ่า
โอ้นี่ฮะอาจารย์โชคดีนะครับวันนี้
ติ๊บให้ติ๊บให้
เลยนะครับทิป
แจกทิปเด็กๆคนละร้อย
เท่าไหร่นะคนละห้าร้อย
นู่น
ฮะ
ลุงโนนมานา
ลุงนนท์มานะ
โอ้แล้วครับ โอ้ครับขอบขอบพระคุณครับผม
ให้ลุงนนท์ค่ะ
สนับสนุนช่องนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลย
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โหนะครับ
สำหรับช่วงน้องมา
นี่
ข้าราชการบำนาญจนๆนะคะ
โอ้โห
โอ้ยไม่จนละขอให้รวยๆเฮงๆปังๆครับ
รวยน้ำใจนะฮะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณ
สาธุค่ะสาธุ
โอ้โหลุงนนท์แทบน้ำตา
ครับ
ถึงไม่ถูก
ไหลเลยครับ
อืม
ไม่ถูกก็ ไม่มีปัญไม่มีปัญหา
นะ
ทำปกหน่อยทำปกหน่อย
ค่ะ
มองกล้องหนึ่งสองสาม
แทบน้ำตาไหลเลยครับ
อ่า น้ำตาไหล
เราเช้านี้เราก็ไม่ถูกเหมือนกัน
มามานาน้ำตาไหล
น้ำตาไหลเลย
นี่
ดีใจมาก
น้ำตาไหลยังไงหัวเราะ
หัวเราะ
หัวเราะก็ดีใจ
น้ำตาซึมเลย เออ
ก็วันนี้โชคดีจังเลย
รุงนนท์ สุดประทับใจแทบน้ำตาไหลเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ที่
โอ้แล้วทำไมมาแต่เช้าครับวันนี้
อาจารย์
ก็นี่ไงเพราะว่ามีนัดกับน้องน้อง
สนับสนุนช่อง
ครับ
ติ๊ก ซึ่งเป็น FC พ่อพลายเอกชัยอะค่ะ
อ๋อครับผม
เออ
ถูกชะตากันมาก แล้วก็
ครับ
เคยเคยทักทักในไลน์ไหม
คราวที่แล้วมามาไม่ได้เพราะว่าเขาจะต้องทำงานหยุดวัน
ฮะ
ลายพี่กล่องนะฮะ
วันอาทิตย์
ใช่
ครับ
อาจารย์ก็เลยต้องเลื่อนมาคนเดียววันนั้นน่ะ กับ
อะไรมา
FC พ่อพลาย
ถามหน่อยอาจารย์ในวันที่ 25 ธันวาคมอ่า สิงหาคมเนาะ
สิงหาค่ะ
ครับ วันที่ทางกระทรวงมหาดไทยเขามาตรวจ เพราะว่าผมเนี่ยเห็นอาจารย์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแกนนำเป็นบุคคลที่อยู่หน้าสุดที่ไปขับไล่ผู้ที่มีความเห็นต่างวันนั้นมีความรู้สึกยังไงทำไมออกอาการเฮิร์ตสุด
แป๊บหนึ่ง ลงไปแล้วช่องลง ลงไปเลย
ๆ เลยวันนั้น
นึกไม่ถึงนะคะว่า พอได้ยินเสียงคุณวี
ดู ดูช่องของ CHANNEL ไหม
พอได้ยินเสียงคุณวีบอกให้ออกไปเท่านั้นแหละ
ครับ
ความรู้สึกของตัวเองมันเหมือนกับว่าเราต้องการที่จะปกป้อง
อ๋อ
แล้วมันตอนนั้นมันรู้สึกว่าคนก็ดะเสื้อดำนี่ก็ตัวใหญ่ๆสูงๆเนาะ
ครับ ครับ
แต่เราไม่รู้สึกกลัวเลยค่ะมีความรู้สึกว่าต้องช่วยคุณวีนะคะ
อืม อืม
สงสารคุณวีแล้วก็ทุกคนก็เห็นเหมือนกันหมดเลยว่า
ครับ
ผู้น้อยถูกคนลุมรังแกเนี่ยมัน
ใช่ใช่
ซึ่งอาจารย์เองอะ
ครับ
ทนดูไม่ได้ค่ะแบบ
ครับ
คนหมู่มากรังแกคนอะเหมือนหมาหมู่เงี้ย
พูดพูดแล้วผมก็ขนหัวลุกเนาะเพราะ
ใช่ค่ะ ความรู้สึกตรงนั้นมันก็เลือดนักสู้มันขึ้น
ครับ
อืม
เพราะ
เพราะเป็นอาจารย์สอนแม่ไม้มวยไทยวิชาการต่อสู้
กับคือ
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็เป็นครูสอน
ครับ
โอ้โหทั้งบุญทั้งบูน่ะ สอนวิปัสสนาญาณมาสามสิบปี
อ๋อ ครับผมครับ
อ๋อ
ก็เจ็ดสิบสี่แล้วนะคะ
ครับ
พูดง่ายๆเป็นนักมวยเก่าใช่ไหมครับ
เป็นกรรมฐานเป็นกรรมฐาน
เป็นอาจารย์พละ
อ๋อ
อาจารย์พระ
ไม่ใช่
เวลาแล้วก็
ไม่ใช่นักมวย
สอนสอนสอนวิ
เป็นสอนท่าแม่ไม้
สอนวิปัสสนากรรมฐานด้วย
เป็นอาจารย์อาจารย์อาจารย์พละ
สอนแต่ยังไม่เคยไปชกกับใคร ยังไม่เคยไปทำอะไรใคร
ครับไม่ภาพที่ผมเห็นวันนั้น ผมก็คือเข้ามาที่พ่อภัยกระชัยยังไม่นาน แต่บังเอิญว่าผมยืนอยู่ แล้วก็เห็นกลุ่มคนเนี่ยออเข้ามา แล้วก็ได้ยินเสียงคุณธนบดีบอกว่า คือเป็นบุคคลที่ว่ากล่าวให้ร้ายพ่อภัยกระชัยแล้วเข้ามาได้ยังไงให้ออกไป จากนั้นผมก็เห็นอาจารย์แบบโอ้โหแบบเป็น
ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกแนวหน้า
วิ่งออกไปเลย
ไปไปออกไปออกไปออกไป วันนั้นผมเห็นภาพจำจำได้ไหมกระทั่งชุดเนี่ยวันนั้นออกจะ
ชุดสีส้มค่ะเพิ่งเปลี่ยนซื้อเสื้อแล้วก็เปลี่ยนเลยค่ะ
ชุดสีส้มใช่ไหม เออ
เปลี่ยนเป็นเสื้อสีส้มของพ่อพลายนะคะ
อ๋อครับผม
ความรู้สึกว่ามันมันอัดอั้นตันใจมานานแล้วเหมือนกับเขาสบประมาทพวกเราอะที่มาศรัทธาพ่อพลายเนี่ย
ครับ ครับ
ว่าเป็นคนโง่
ครับ
คนโง่ไงเราก็บอกเราไม่ใช่พวกคนโง่นะ ที่มาเนี่ยครูบาอาจารย์ก็มีด็อกเตอร์ก็มี
ครับผมครับ
ลูกชายที่เป็นด็อกเตอร์นะคะ นักวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะคะ
ครับ
อื
เออ
ม
แล้วก็
ครับ
ลูกก็จบปริญญาตรีกันหมดทุกคนทั้ง 3 คน เราก็มีความรู้สึก มันอยากจะระบายไปว่า พวกเราที่มาเนี่ยล้วนแล้วแต่มีศรัทธา แล้วก็ได้รับ เอ่อ ผล จากการที่เราได้มาได้สัมผัสอะ เกิดความศรัทธาจากความ
ครับ
การสัมผัสพลังของท่านน่ะค่ะ
ครับผม
ทำให้เราเนี่ย เลื่อมใส
ครับ
แล้วพอใครมาพูดจาไม่ดีทำร้ายคนที่เราเคารพนับถือเนี่ย
ใช่
เราก็เหมือนลูกน่ะค่ะ เราก็ต้องปกป้อง
ใช่
ปกป้องเหมือนกับเราเอาชีวิตเข้าไปแลกเลยวันนั้นน่ะความรู้สึกไม่กลัวเลย
ครับผมใช่เพราะว่าภาพที่ผมเห็นผมยังเอ้าทีแรกผมก็ยังคือยังจับภาพจับภาพไม่ทันวันนั้น
ครับ
มัวแต่ตกตะลึงบอกคิดในใจตอนนั้นขอโทษนะครับบอกว่าโอ้โหคุณป้านี่ทำไมโอ้โหทำไมแกกล้าขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ๆ เกินไป
เพราะว่ามีเอ่อคุณป้าคนเดียวนะครับคุณป้าคนเดียวที่ คือแบบอยู่หน้าสุดใช่ไหมไอ้ไอออกไปประมาณเนี้ยโอ
เขาก็เลยตามกันมานะ
้
ถ้าเราไม่ทำอย่างงั้นนะ
ขาดสัญญาณครับ
อืม มันก็เป็นความ เราได้ทำหน้าที่แล้วอะค่ะเพื่อพ่อพลาย
ครับใช่ใช่
ถือว่าเป็นนักรบแนวหน้าแล้ว
คือ ผมก็ยังดีใจดีใจวันนั้นที่ที่ได้เห็นอาจารย์เนี่ย แบบเป็นแกนนำแบบ เราก็เลยนึกถึงเรื่องของการเมืองที่หลาย ๆ คนที่แบบออกไปแล้วก็แบบเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยววันนั้น
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพลังวันนั้นเป็นพลัง
ใช่ๆ ๆ
มันเป็นพลังขับเคลื่อนที่สามารถผลักดันในผู้ที่อ่าเขาเรียกว่าว่ากล่าวให้ไร้พ่อภัยใจให้ออกไป
ถูก แนวหลัง ออกไปช่วยกัน
ครับ ถ้าเห็นต่างเฉยๆเนี่ยมันไม่เป็นไร แต่นี่ว่ากล่าวให้ร้ายวันนั้น
ใช่ เออใช่ ๆมันทนไม่ได้แล้วอะ
ครับผม ครับ
เป็นไงเป็นกัน แล้ว แล้ว และอีกอย่างหนึ่ง ฟังเรื่องคุณวีเล่าแล้วโอ้โฮ
ครับ
มันเจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกิน เป็นเราเราก็ทนไม่ไหว
ครับ ครับ
ถูกข่มหง ร ข่มเหงรังแกกันขนาดนี้
โดยเฉพาะกับ
ตาไหล
โดยเฉพาะกับไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนเสื้อลายใช่ไหมวันนั้น
อืม วันนั้นน่ะอาจารย์
ผมก็มองเห็น
อาจารย์ก็ยืนอยู่เนี่ย
บอกโอ้
บอกจะเข้าไปอะเขียนพินัยกรรมไว้นะ
ครับ เออ
ว่าพ่อพลายกระทืบตายแล้วไม่เอาเรื่อง
เออ ใช่ก็ใช่วันนั้น
คุณคุณเมธีเข้ามาเกาะบ่าเลยบอก โอ้โฮ ผมชอบจังเลยอาจารย์พูดอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นสีสันวันนั้นเป็นสีสันมากนะครับ
ค่ะ ก็มีความสุข
แต่เป็นคนที่กล้าพูดนะอาจารย์เนาะเป็นคนกล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าบอกว่าเฮ้ยมันไม่ถูก
ที่ได้ ค่ะ
อืม
ต้องนะ อะไรประมาณนี้
ทางนู้นเล่นกันแล้วทางนู้นเล่นกันแล้วนู้น
ก็ คงจะไม่มีอย่างงี้อีกกันแล้วล่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่าต่อไปนี้ความรู้สึกของอาจารย์ก็บอกว่าพ่อพลายก็ผ่านพ้นอุปสรรค
ครับผม ครับ
แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิดจริง
ครับ
ๆตอนนี้
ขอบคุณมากครับอาจารย์ดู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 นักมวยไปให้อาจารย์เขาดูนักมวย
วันนั้นเห็นผมไหมครับ อาจารย์วันนั้น
เห็นค่ะ
โอ้เห็นผมอยู่นะ
เห็นค่ะ
โอ้ขอบพระคุณครับ
นั่น
ติดตามทุกช่องเลย
ครับ
โอ้ฮะ
โอ้ให้
ผมคือประธาน
นักมวยโอ๊ยตาย
อาจารย์ให้อาจารย์ดูการชกมวยใช่ไหมเนี่ย
โอ
อืมเขาซ้อมมวยกันแล้วเขาซ้อมมวยกันแล้วทางนู้น
้เนี่ย กำลังซ้อมมวยกันนั่นแหละ
ซ้อมมวยอ๋อซ้อมมวย
แต่ใกล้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 จะถึงขึ้นเวทีแล้ว
แล้ว ได้มีนวมไหมอะนวมเอานวมมาดิ
ใกล้จะใกล้จะถึงใกล้จะถึงเอ่อชกเวลาชกมวยแล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้ซ้อมไว้ก่อน
เดี๋ยวจะได้ขึ้นเวทีกัน
อ๋อซ้อมไว้ก่อนใช่ไหมเอาละเอาเอาอีกเอาอีกเอา น่ารัก
อ่าพ่อพายกับควันต้า
พอปลดโซ่แล้วยังน่ารัก น่ารักกว่าเดิมอีก
ซ้อมมวยกัน
ใช่ค่ะแล้วตัวใหญ่
เจ้า
อาจารย์ชื่ออาจารย์อะไรครับ บอกชื่อได้ไหมครับ
กัญชพรค่ะ
กันกัญชพร ในในในอ่าอีเมลที่เข้ามาในช่องเนี่ยเขาชื่อกัญญพรใช่ไหมฮะ
กัญชพรค่ะใช้ชื่อจริงค่ะ
กัญชพรเลย อ๋อ
ไม่มีปิดบังหรอก
นะฮะ
ไม่
ฮะ
อ๋อไม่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 ต้อง
ไม่กลัว
มัน
ไม่กลัว
เนาะ
ไม่กลัว
เรามีความรักมีความศรัทธาเนี่ยมันมันไม่ต้องปิดบังอย่างลุงนนท์ไม่ต้องปิดบังนะ
ความจริงก็คือความจริง
เดินทางมาจากสมุทรสาครนะครับ
น้องอะน้องติ๊กแต่อาจารย์ที่มาจากลพบุรี มันเป็น FC มาปะกันแล้วรู้สึกถูกชะตากันมาก
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยนัดมาเจอตัวจริง
อ๋อ
อยากจะกอดอยากจะกอด
รู้จักกัน
ไอ้ไอ้น้องนี่ชื่ออะไรนะอ๋อน้องติ๊ก
เขา น้องติ๊ก เขาก็เป็น
อ๋อ
FC
ลุลุงเห็นอยู่ ใช่ไหมคีไอเคหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่
เนี่ย
ใช่ T I K ติ๊กแล้ว N A ไง ติ๊กนะ
อ๋อหมายถึงชื่อในไลน์เหรอ
ชื่อในไลน์
user user
ชื่อในไลน์ใช่ไหมคะ
user ในในในไลฟ์
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อเออเออลุงนนท์เห็นเรื่อยอยู่ เออก็เจอเจอเรื่อยอยู่
น่ารักมากเลย
นะครับผม
เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้เหมือนกันนะคะ
อ๋อ
ครับผมเอามาวันนี้ก็นะครับ
มา
ก็เรียนเชิญไปที่ร้านกาแฟพ่อพาย
โอ้โหนี่อยากพาไปทานมากเลย
รสชาติดีมาก ครับผมแล้วจะ
เปิดยังเปิดแล้วมั้ง
นะฮะยังไงเดี๋ยวเราจะพาอาจารย์ไป.